สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีว่าจะเกิดทุกคน
สบายดีจ้าสบายดีจ้ากัน
สบายดีจ้า
สบายดีจ้ากันเออพันเออพันสบายดีเออพัน
สบายดีจ้า เดี๋ยวพันสบายดีเพิ่น
ไม่เอาไหม
อ่ะจ้ะสบายดีจ้ะ
เอาไหม
งามงาม
ทำงานกลมหัวลูก
ป้าส่งยังคืออันอันหนึงอยู่ครึ่งหนึงอันหนึงอยู่นั่น
เลงบ่
<laughs> อ่ะ
มาตามหงนี่ก่อน
ตามกระพูด
เป็นตะเกียบกันยา
ยังบ่หั่นบ่
แม่นหม่อง
สบายดีจ้า
หม่องชุกกับชุกต้นซีเอ็นกรอบ
ฉันไม่ได้ตำมังหุงนะ
นี่มันเลยอ้วนไม่
ฉันจะตำ
ตำ
อ้วนเห็นยังไง
ตำกระปุ้นทั้งทั่วปะ
เอาสิไปใช่ดิ
เอ้าเจ้าสิไปใช้
ไม่ตู้ขึ้นมานี่สิบ่ไปเลย ไปแล้วไพ่นะ
ช่วยในหนาลูก
ไปน้ำพอแน่น ติดแท้พอแน่นเลยเนาะ
ไปแล้วตู้มาเอ้ยตู้เอ้ย
น้องวิว
มานางบุญว่าอยู่
เอาจากตกนะเตี้ย
ยันตกเพื่อนมานาแบบอ่ะยันตกเถียง
เอาให้ประตูออกก่อน ตั้งดื้อขึ้นนางเนี่ย เอาจุ๊บนั่นนะจ๊ะ
อู้หัวพี่น้องไอ้บัวเลย
นี่คือตามเนี่ย
ตังกระพุด
อ๋อ
คือหมวกเจ้าตะกี้ให้เฉทอง
เฮ้ย บ่ได้หมวกไปตู้นี่
หมวกเจ้าตะกี้แหละ
ไผ
เจ้ามาตอนช่วงลำหน้าเพื่อนเลยก็จำได้อยู่น้ำเดือบนั่น
ใส่ บ้าข่อยบ่ได้มีหมวกไปสิ
น้ำเดือบมันได้
เอ้ยบ่ได้แมน มันเบื่อมันนั่นแหละ
อืม
วายบ่ได้แมน หมวกข่อยสิมีแบบสิ
มันจะลืม
บ้า
แต่ว่าเกียร์ฉันนี่ จะให้ไล่ให้ไปได้สิ
จักโมงเดียวนี่ ใช้หม่องลิหม่องนั่นมันก็คือกรอบมันคือบ่ให้เกี่ยว
หากบ่ายโมงนะทอง
คือ
บ่ายโมงครึ่งนะ
คือบ่ให้เกี่ยวรถตามขอบอะนะ บ่
อืม
อ๋อมันโบแก่กับโบเกียได้ปะ
ไป
เออมันบ่เป็นตะเกียบกับโบเกียนะ
บ่ายโมงมา
บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่ง
เจ้าหายวันเท่าไรค่ะ
ว่าอะไรวันแสงกู้เจ้า
วันละแสนกะ บ่ายโมงกะ โอเค
อืม
เนาะ
อยากกินข้าวดีละ
เอา
กำลังเลย
มีข้าวกินบ่
กูท่านได้กินข้าวเลยกู
แค่น้ำตาลไม่ใช่
น้ำตาลในตู้
อยู่ตู้อยู่ตู้หาอยู่ตู้
ตู้เย็นบ่
อืม
โอ้เนาะ
เบิ่งหาใบเบิ่งถั่วนั่นดูเก่งกบมันเขากินบ่ได้บ่
ยังอยู่เลย
มากูเลย
น้ำแข็งในใส่น้ำตาลในตู้
เจ๊ได้สิ
ถามตู้กันในตู้
เบิ่งเจ้าลงไปเบิ่งเลย
เบิ่งอะไร ต้องเขาถามแล้วเขาจะปลาเลาะให้นี่นะ
นิ้วนั่นกับพ่อคำหลอกยาใช่
พอแล้วไม่เดียวนึง กูกำกูจอมมาแล้ว
เออหามแก่ก่อน
พอดีมันเป็นข้าวมากกลางอ่ะติ
ไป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 
แค่แบบครัวจะคือบ่เห็นมนเลย
ชอบแบบนี้ ฉันจะใส่อะไร มะนาว
มาแมลงกินกันจีบกรอบ ไปนะมาเยี่ย
มะนาวอยู่หันบ่มี
มึงน่าว่าดูบ่ไหม
เจ้าไปได้ก็ให้กินเรื่องตู้เนาะ
บ่มีดอก มะนาวหน่อยเดียวนะ จะเอาน้ำมาใส่ก่อนนะ
เอาไปแบ่งนะก็แม่ไม่เห็นเป็นจำไม่ มันเล่นยังจ้ะ มันงาบ่ได้บ่มันจำมันเลย
เอายังบ่วัดอยู่บ่แพ้ให้เนี่ย
เนี่ยเขาเกี่ยวเจนบ้าง
คุณได้เขาไปเอาคุณ
ไปแล้วเนี่ย มึงอะพาน้องรบขึ้นรบลงนั่นขึ้นก็ได้ให้ตกเลย ดิ่งก็ดิ่งก็ล่างห้องคนจะขึ้นก็ขึ้นเพิ่มก็ลง
มันไม่ป่ามันนั่นอันนี้เรียนไป เกิดบุ้ยใส่อ้ายมันกินครบตีนนะบิวเว้ย ไป ยังพักคือยังเป็น
พักพักพักในตู้เย็นบ่
จะ
ซิมมาก่อน ซิมมาก่อน
ไปเลยไปเลยติดตามคุณปุ้นเด้อ
มาแม่จะจังเขาพูด
ไป เอก ไปเลยทุกคน
<laughs> อืม
คักแต่ผู้คนแน่ดิ
ทักแบบไร
น้องมองหยวกมองเหยียดวะ
กินไม่แพงค่ะพูดมีอะไรกินนะ มันมีน้ำกับไม่น้ำมันกับไม่
ใช่เลยค่ะ ใช่ไปดินึ่งมุก
อาหารขอยังเย็น
กินเบิ้ง
ขึ้นมาเท่าไหร่
มีแพ้สวยมาจับไปน้ำ ไปสิบอกเลย เกี่ยวเขา ใคร ตีมัน ตีสวย เด้อว่าเขาไปเกี่ยวเด้อว่ะเอกนึง มันเยือนถูหน่อยฮะ ยังก็ ขึ้นแล้วลงไป ขึ้นมาก เขาแก่ ผู้บ่าวว่าไง ผู้บ่าวเนาะไปสิคุย ผู้บ่าวน่าแถวป่าขิง พักมาสิเฮ้
ทักตู้เย็นน่ะ
สาวท้องเราถาม ท้องสาวกำเลย หูอยู่
บอกชื่อพ่อไว้
เอาของมาใส่เขาหูเนาะ
คนแถวใกล้จ้าอย่างดิ
ไก่หน้าบ้านเดียวเนาะ
ผู้เฒ่าบ่
ตัดไปจะเดิม
บ่ละ
สีแสงมันหน่อยเลย
ไปลายกินมืดบ้าง
สีแสงมันหน่อยเลย
เชื่อไหม
สีแสง
แสง
มันหน่อยเลย
ผู้หญิง
ใช่
นี่อยู่บอก
นี่สีไฟไหม น้ำหมอนะ
หมอนี่
บอก
บอกชื่อพ่อแล้วกูจักบอกบัดนี้
จักจักอยู่นะ
ใครวะ
จักเบิด
ใครวะ
ฉันคือบ่จักเขา นิดหน่อยนะไม่ไงเลย
หึ
ไม่ชิบหมอเช้าไม่ใช่
บอกมึงก็คุยกับเด็กหน่อยวะ
เขาคุยมาเลย
หึ
อยากลองของหน่อยเนาะ
ตอกมันอ่ะ
เดือดใจลูกชาวเลย
เดี๋ยว เจ้าเฮ็ดหยังกินเนี่ย
เฮ็ดยังเฮ็ดยังแม่ล่ะเออ
มันมาต่อต่อมือบ่กินเนี่ย
เฮ็ดยังเฮ็ดได้กินเลย เฮ็ดได้เฮ็ดยังแม่กินเลย
ปอกมันวะ
อ๋อ
ฮะ
ตกแล้วเออเจ้าเจ้าดูเออ
มาเด้อ ตังกุนแซ่บเลย เจ้าตังกุนแซ่บนะ
จับชื่อได้ขึ้นเด้อ อืมจับชื่อจับชื่อ
มันเฮ็ดหยังชูมือเจ้ากิน
บอมันเห็นอ่ะมากอกก๊อกนั่นนะ
อ๋อ ปอก
จะมากอกใส่หัวแม่
ฮะ อุ้ยป้ามันจกแล้วมันตอดมือป้า อันไหน
ไม่งอดเด้อ
แต่งูน่ะ
บิวบิว บิว
อะไร
อืมเดินไปข้างนั้นนะ
เออดิ
อยู่นะอยู่นะมาเกี่ยวข้าว
บักมันคืออะไร
นั่งลง
แสง
กินเนี่ย
เพชรได้หรอ
เอากินได้นะ
อะไร กูมาจ้าหรอก เมื่อไรนางเมื่อกระพุ่นเมื่อไร
เล็กน้อยคือมันกอกแตกกูพุ่งหรอก
อืม ใช่บ้างอยู่อยู่ เป็นปลาไหม
รุ่นเขาเกต
อืม
หมูเกต
เบิ่งฮะเบิ่งหน้า
ลูกเออหูละลูกจะเป
มันเพชรแล้วมันจะกิน
เอาปัวไฟป้าหรือบ่นะบิวไหม
พ่อนุ่งยังนะ
ว่าอะไรนะ
หัวล้านตัวแตกนะบิว
ไม่ว่าอะไรนะ
เบิ่งเลย
เอาปัว เอาปัวไฟป้าหรือบ่
อืม
ลองชิมนะ
เหงาเราอยู่
อุ้ยตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เพื่อนแม่กับใกล้เพื่อนฉัน
อืม ตาติดแท้มื่นตายบ่
ใกล้เพื่อนแม่กูนะ
วารีอ่ะ
หืม
วารีถูกป่ะ
อาตายเงินเนี่ยปัญญา
เออ
ใจเนาะนี่ใกล้กัน ดีนั่นได้ป่าวะ
ก็แต่บ้านนะ ลูกตา ตา
เดี๋ยวได้มันบอกคำนะให้กูเจ็ดสิบ
หืม
พันเลยหัวตัว
ตะพัน แม่นสีใจ
ครับ
ลุยนะ
อืม
อืมป้ากับเมียมันบอก
เมียใช้เมียลูกแต่ท่าไทยตายได้อีลำ
หืม
ตายอ่ะ
ตกไป
ลุยแหละ
ไม่ตายปะ
อืมลูกแต่ท่าไทยไหม
เฮ้ย
เฮ้ยคนคนไม่ใช่ค่ะ
อืม
มันก็มันก็พูด
ลูกไผ่นางวะ
โอ้ย
ลูกตาพัน
เบิ้งค่ะมีหนาบ่
<laughs> มีแตนอกคนน่ะชิมิน่ะ
ตาพัน แม่นสีใจเนี่ย เอิ้นเขาอีอูอีนะ
ที่ออกนะ
เบิ่งก่อน กินได้น้องพัน
เป็นต้น
น่าลูกตาท่าไพ่แต่ว่า นักไงนะ
อ๋อป้าเนี่ย
กำลังคุยเรื่องผู้บ่าวกัน
ลิ เมียมันตายไปอ่ะ
แต่ต้องถอยปีมจนแต่เมียตาเขกกับป้าอีกเลย
อ๋อมันป้าละบ่อีนัง
อืมแม่ลูกอีนายในใจกับแม่นะ
อืม
อืม โอ้โหมืออะไรนี่ไง
อืม
ถ้าได้ถึงแบบนี้
เมียนป้าละบ่เหรอกูบ่ฮู้ล่ะ
มันมาป้าอันบ้านเฮาตายป้า เป็นพอได้มาแล้ว ลูกท่าไพ่นี่ลูกสาวก็บางไงสิบสามปี
สภาพไพ่ใช่ปะ
เนาะไพ่เนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
นั่งเออนั่งกันละ
มาหมด
ตาย
เป็นยัง
ตายใส่
ตายบ้านเฮานี่ละตายบ้านเนี่ย
เว้ยโทรศัพท์มือ
ว่าเมียนกูรู้จักอยู่
ป้ากินข้าวแค่กินฉันบ่
อืม
ตกเลยนี่เด้อแป้งกันนี่เด้อ
สาวจานไป เดี๋ยวจะต้มให้ชิม
จานมาได้ จานมาสิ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 
นับเข้ามา
จานมา เก็บสิ
ไปจานไหม
นับเข้ามา
อืมกินน้ำไห่น้ำคุณพี่น้องเอ้ย
โนแมน เปลี่ยนมัดได้
เออยังเวลาไปได้
ยังไปเอาเงินบ่กินนะ จะไปเอาเงินบ่กินนะ
ไปเผาน้องวิว
เออ
ย่าน้องวิวรอดลง
จะแบบเงินแก ซื้อด้วยกินได้เลยเลย
อืมตักใส่จานเนี่ย
ย่านน้องวิวตก
มาลักน้องบิวนะ
อืม
เดี๋ยวกระปูก็ผมก็ให้
เอ้าตัวใด
มาเลยไหม
คือกันนั่นแหละ
เก่งจัง
อ๋อบัด
เจ๊
แล้วเรียบร้อย
บ่มันเป็นคนนะ
ใจเย็นไปล้างให้แน่
โดย
ล้างโคกพร้อมเด้อ
เจ้าเจ้า บ่อยู่
ล้างสระพร้อมเด้อ
ต่างเมื่อที่แล้ว
อืม
ขี้หมูขี้ย่อยเลย
อืมเป็นยังขี้โมกยังไง ข่อยเห็นเจ้ากินกระแลมกินนี่เจ้าอย่ามาจัก
บ่บ่กินก็เป็นอยู่เป็นแล้วน้ำมือเจ็บเขามับจะเป็นเนี่ย
บ่ฮู้ว่าเป็นแล้วกินเลย
ทำเลย
อืมอยากไปกินติ
ลำนี่ก็เต็ก
อืม ให้ล้างถ้วยทั้งนี้กับทั้งไห้ทั้งห้องฮะ
เราอยู่แพ้ละเป็นน้ำ ขี่รถใหญ่บ่หนอกเลย
ที่เราใหญ่แท้
เอาไปป้าขึ้นเลย
อ๋อ
ไปบนหน้าหน้าข้างในข้างในข้างในออกดอกอ่ะ
บอก
หน้าข้างนอกดอก
จะกินข้าวริมโคงน้ำมูกจะย่อย <laughs> อากาศมันหนาวเนาะ
อากาศหนาวบ่
โอเคนะพ่อแม่พี่น้องจบจะท้องจะจบคลิปไปแล้ว ให้เสด็จล้างถ้วยบัด มีอย่างจะเก็บล้างไว้เด้อเจ้า
เจ้าเขาสิกองมันหันเบอร์เขากันน่ะ
เขาเพิ่นกับ
มาเกี่ยว
ก็
บอกเกี่ยวแหละ
เขา
ประตูใครได้บ่นะ
ไปเกี่ยวได้ครับ
เขาว่าเขาเขาบ่สุก
ว่าประตูทางมาใครได้บ่
หึ
เออตอนนี้หาทางออกเว้นนะกลับเมื่อถ้าเนี่ยน้องเต็มนะบอกว่า
เอาเป็นยัง
อ้าวรถตู้แล้วใส่กุญแจเด้
อืม
แน่ผู้ใดออกไปแล้วผู้ใดใส่
คง
อืม
อืม
ไม่ได้ถือว่าทางได้อีกหรือเปล่า
โอเคเนาะมานี่แล้ว ก็เปิดไปแล้ว อืม
เออปูมันขายไว้บ่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีเด้อวัสุขสุขคนนะงามเลย
ตามมาเนื้อแต่น้ำก่อน ปีก็อยู่งามใหญ่วะ
บรรยากาศนะ